พนะคะ
ครับ
เพราะว่านะเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ วันนี้นะคะเป็นพิธีเปิดงาน
2569 ณ หมู่บ้านอู่ทองอู่อารยธรรมสุวรรณภูมิ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ใช่ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.อุดมโปร่งฟ้าได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กับเรียน พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาท่านองคมนตรี กับผมนายอุดมโป่งฟ้าประธานชมรม11กลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดชลบุรี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดงาน ชาติพันธุ์ ของเราในวันนี้ พระราวบุรีตั้งแต่สมัยรากเดิมนะครับรากเหง้าของสุพรรณบุรีเรานั้นนะครับได้หล่อหลอมรวมกันเป็นพลังหนึ่งเดียวนะครับมีรากเสียงมาจากเสียงว่าเสียงเนอนะครับอันเป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของสำเนียงสุพรรณบุรี การที่จัดงานครั้งนี้นั้นในฐานะที่ผมเองได้เป็นภาครัฐ การทำงานครั้งนี้เป็นด้วยความสมัครสมานสามัคคีของแต่ละชาติพันธุ์นะครับบัดนี้ด้วยเวลาอันสมควรผม ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน11ชาติพันธุ์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ
กลุ่ม พวกเราที่ท่านนายกกล่าวไปแล้ว แล้วเราก็ได้ดูที่มาที่ไปของแต่ละชนเผ่าของเรานะครับ ในฐานะที่เป็นคนชนเผ่า เราเป็นชาติพันธุ์ เราก็จะถูกสั่งสอนจากปู่ย่าตายายเรา ว่า อย่าลืมกำพืชของตัวเอง ผมเป็นลาวโซ่ง ผมก็ป่าโซ่ง ว่าวล้าว บ่ค่อยไหลแล้วตอนนี้ ป้าบ่ค่อยเป็น เมื่อก่อนเราก็เรียกคนไทยว่า ป้าโกย หมูบาก็ป้าโกยกันเม็ดแล้ว คือพูดไทยกันหมดแล้วนะครับ เราก็จะถูกสอนให้ ทำเรื่องวัฒนธรรมของเรา แต่ไงก็ตามเนี่ย เมื่อเรามาอยู่ผืนแผ่นดินนี้นะครับ เราก็มาจากหลายๆที่กันมาตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนายกทำวันนี้ก็ทำให้เรา ได้มารวมตัวกัน และทำให้เรานึกถึง ปู่ย่าตายายเราอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็นึกถึงจริงนะ ที่ผมบอกไปใต้พระบรมโลโทที่สมภาร ท่านรู้ไหมว่าผมเป็นองค์ตรีชาติพันธุ์คนแรกของประเทศไทย คนผมเป็นเราโซ่ ผมพูดตลอดเวลาเวลาผมไปที่ไหนก็ตามเวลาพูดถึงไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนก็หล่อหลอมมาทุกวันนี้นะครับแล้วก็รวมกัน เราไม่เคยเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน เราก็จะ มากันทุกๆปี เจอกันมาพบกัน เพื่อให้ลูกหลานเราได้เห็น ในสิ่งที่ควรจะเห็นควรจะมี ก็ฝากเรื่องนี้ภาครัฐภาคเอกชนไว้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากที่ให้ผมมาเป็นประธาน ตั้งใจมา จริงก็ติดงาน ครับได้เวลาสมควรแล้วครับ ผม ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการจัดงานครั้งนี้ตามที่ท่านต้องการนะครับแล้วก็ขอเปิด เที่ยวปีใหม่สุพรรณบุรีแต่งกายวิถีกลุ่มชาติพันธุ์ครั้งที่ 1 2569 ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือนะคะเพื่อต้อนรับงานเที่ยวปีใหม่สุพรรณบุรีแต่งกายวิถีกลุ่มชาติพันธุ์สุพรรณบุรีค่ะ
เพื่อเป็นการเทิดทูนแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นเฉลิมฉลองวันปีใหม่ เป็นการประกาศก้องถึงความภูมิใจในอารยธรรมสุวรรณภูมิณดินแดนแห่งเมืองโบราณอู่ทองแห่งนี้ครับ
ค่ะและโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจารึกหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเราจะร่วมส่งสัญญาณนับถอยหลังเพื่อก้าวเข้าสู่การเฉลิมฉลองความรุ่งเรืองของกลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดสุพรรณบุรีไปพร้อมๆกันค่ะนับ
5
5 4 3
4 3 2 1
2 1 เราจะตีด้วยกัน3ชุดนะคะ
ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับงานเที่ยวปีใหม่สุพรรณบุรี แต่งกายวิถีกลุ่มชาติพันธุ์ครับ
เป็นการเฉลิมฉลองให้กับงานเที่ยวปีใหม่สุพรรณบุรีแต่งกายวิถีกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ
ครับ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับงานนะคะ
ปรบมือดังๆครับ ทั้งส่งเสริมความสามัคคีและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดอย่างยั่งยืนครับ
ซึ่งในงานวันนี้นะคะก็จะมีการจัดแสดงนะคะของทั้งหมด 11 กลุ่มชาติพันธุ์นะคะในหมู่บ้านนะสุพรรณบุรีเลยใช่ค่ะนะคะตอนนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะและท่านรอง ไล่มาถึงเราข้างแล้วนะคะในวันนี้นะคะมีเราทีมนำข้างนะคะในสุดไปจนถึงนี่เลยค่ะไทย
ก็อยู่ในด้วยวิถีแบบสบายๆหน้าตาทุกท่านดูอิ่มเอิบมีความสุขนะครับในการที่บอกว่ามาร่วมงานสวัสดีปีใหม่ของชาว
ถือว่าเป็นการรวมตัวนะคะของ 11 กลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะคะเพราะว่าเรามีอยู่แล้วล่ะนะคะกลุ่มชาติพันธุ์แต่ว่ายังไม่มีการรวมตัวนะคะ
หมู่บ้านก่อนที่ฝากไว้ก่อน
เลยค่ะ
ถ่ายรูปไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปชมที่เวทีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีในฐานะประธานชม นะครับประธานชมรมกลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดสุพรรณบุรี ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ แต่งกาย วิถีพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์นะครับตอนนี้ท่านนายกเปา
กินแล้วนุ่มเลยนะ
ขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจขอบคุณเจ้าหน้าที่อปปล.
ราชบุรีมาหอดแล้วพี่น้องของทางจีน กินแล้วกันก่อนเด้อเดี๋ยวคอย กินแล้ว
จะมาทำพิธีของกลุ่มไทยทรงดำวันนี้นะครับ
ท่านปรีชาแต่งโสภาก็เสริมด้วย สวย
สุพลครับเรียนเชิญครับ
นี่พี่น้องอดใจไม่ไหวมาแล้ว เริ่มลงมากันเรื่อยๆ นี่
สู่ขวัญบริเวณนี้นะครับด้วยความเคารพนะครับท่านรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านนะครับด้วยความเคารพ ครับอีกสักครู่นะครับสักครู่นะครับ วันนี้เรามาพร้อมเพรียงกันกับงานที่สำคัญของพวกเรางานปีใหม่สุพรรณบุรีแต่งกายวิถีชาติกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ
คืนบ่ไหลก็ตกเกิงก็หายก็หายเกิงก็เยี่ยวเข่าเมืองผีควันผีโหมแซงก็กินเกิงก็เป็นก็เป็นเกิงก็กินควันเลยควันตอบมอมซบน้องแต่งกินป่าควันสองตาหูโอนคงเข่าน้าเต้าน้าตานจุกเบือง คงเข่าน้าเฟืองห่วงแม่สุกก้อนก
และที่ปรึกษาพินิจธีรพงษ์ไพบูลย์เจเล็ก ท่านนัตยาปิ่น